ค่ะกลับมาในช่วงของ Beauty Secret กันนะคะสำหรับอาทิตย์นี้เรามีสกู๊ปที่น่าสนใจมานำเสนอเกี่ยวกับเทรนด์การแต่งหน้าและการเมคอัพค่ะของ BOBBI BROWN ในงาน Make Up Lesson กันค่ะ
ว้าว น่าสนใจมากเลยนะครับผม เพราะว่าในแบรนด์ของ BOBBI BROWN เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องสำอางหรือว่าการแต่งหน้าต่างๆเนี่ย
อ่า
คือแบบระดับโลกเลยทีเดียวใช่ไหมครับพี่เจี๊ยบ
ใช่ค่ะ เป็นแบรนด์ที่ใครๆหลายๆคนได้รู้จักกันนะคะสำหรับงานนี้นะคะจัดที่โรบินสันเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลนี่เองค่ะ
อืมอยากจะพูดถึงเรื่องผลิตภัณฑ์ของ BOBBI BROWN นิดนึงนะครับผม
ค่ะ
การแต่งหน้าผู้หญิงอะพี่เจี๊ยบอย่างเงี้ย ตอนตื่นมาแล้วแบบล้างหน้าปุ๊บแล้วพี่เจี๊ยบต้อง
อืม อ่า
ทำการเตรียมสภาพผิวหน้าตัวเองยังไงบ้างอยากรู้นิดนึงผู้หญิงเนี่ยทำอะไรบ้างเออ
สำหรับ อ่าสำหรับเจียนะก็จะ ประมาณว่าอ่า
กว่าจะสวยอ่ะ <laughs> เออ
กว่าจะสวยนะเราก็เริ่มจากล้างหน้าตามปกติก่อนแล้วก็มีการใช้โทนเนอร์ก่อนแล้วก็ก่อนจะลงรองพื้นก็อาจจะลงเป็น
อืม อืม
base ก่อนบำรุงนั่นบำรุงนี่เรียบร้อยปรับสภาพผิวแล้วก็โอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช
เยอะแยะใช่ไหมครับซึ่ง BOBBI Brown เนี่ยในเรื่องของ
่
makeup เนี่ยรองพื้นสำคัญมากๆเลย
อ่า
แล้วซึ่งของ BOBBI Brown เนี่ยรองพื้นเขามีหลายเฉดสีให้คุณผู้หญิงเนี่ยเลือกใช้กันมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ
ไม่ใช่เพียงแค่คุณผู้หญิงนะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชายก็สามารถใช้ได้ด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ถ้าสมมุติว่าเราเลือก makeup ไม่เข้ากับโทนสีผิวอะอย่างผู้ชายจะเลือกยากหน่อยบางทีเลือกมาปุ๊บอ้าวหน้าเป็นลิเกไปเลย
ใช่ไหมอย่างผมเองเนี่ยผมก็ยังเลือกเขาเรียกว่าอะไรรองพื้นไม่เป็นนะ
ใช่ ใช
ผมก็ต้องพึ่งพี่ๆโปรดิวเซอร์หรือว่าพี่ๆ
่
makeup ด้วยนิดนึงเออแต่ Bobbi Brown เนี่ย
ใช่ค่ะสำหรับของ Bobbi Brown นี่คือเขาจะเลือกเฉดสีได้เข้ากับอ่าสภาพหน้าของเราได้แบบ
ใช่
ตรงจุดมากกว่า
คือเท่าที่ดูสกู๊ปแอบไปดูสกู๊ปมาไงคือแบบว่า BOBBI Brown เนี่ยเขามีหลายเฉดสีมากๆให้เราเลือก
อ่า
ไม่ใช่เพียงแค่รองพื้นนะ แต่ยังเอาใจคนที่ไม่อยากจะทารองพื้นที่บางทีคิดว่าหนา
ใช
อาจจะมี บีบี
่
ครีมนี่ที่
อืม
ทุกวันเนี้ยคนกำลังเน้นมากๆเลยในเรื่องของ บี บี ทา บี บี อย่างเงี้ยอ่า BOBBI Brown เขาก็มีเหมือนกัน
ใช่ ใช่ซึ่งทางพี่ออยเนาะได้ไปเก็บสกู๊ปเกี่ยวกับเวิร์กช็อปการแต่งหน้าแล้วก็ยังมีการอัปเดตเทรนด์การแต่งหน้าที่เหมาะกับอ่า
อ่า ใช่ครับ
winter สองพันสิบสาม นี้ด้วยส่วนจะเป็นยังไงนั้น
รอติดตามชมดีกว่า แต่ตอนนี้ไม่ต้องรอแล้วล่ะครับ
ใช่ค่ะ
ว่าไปชมกันเลยดีกว่าครับว่าพี่ออยรอนานแล้วคงยืนขาแข็งในตอนนี้
อืม ใช่ค่ะอย่าติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อยู่กับดิฉันกนกกรหวังดีนะคะ ในช่วง Beauty Secret ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ห้างโรบินสันเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตแฟชั่นเมคอัพนะคะ เป็นเมคอัพเทรนด์สำหรับ Fall and Winter นะคะ อะไรให้เราได้อัปเดตกันบ้างเดี๋ยวตามดิฉันมาเลยค่ะ ค่ะ BOBBI BROWN Make Up Lesson ค่ะ เราจะมาอัปเดตเทรนด์การแต่งหน้าสวยๆนะคะ จาก BOBBI BROWN แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ภายใต้คอนเซปต์ Pretty Powerful นะคะ สิบ ขั้นตอนการแต่งหน้าสวยจาก BOBBI BROWN ชักเริ่มจะอยากรู้แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่นี่แล้วนะคะ ในงาน BOBBI BROWN Make Up Lesson นะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับ National Makeup Artist นะคะ จากแบรนด์เครื่องสำอางแบรนด์ดังระดับโลกค่ะ BOBBI BROWN นั่นก็คือตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณตุ่นมารตีนะคะ สวัสดีค่ะพี่ตุ่นโอ้โห
สวัสดีค่ะ
Makeup Artist เราสวยเปรี้ยวเชียวนะคะนาง
<laughs>
พิธีกรของดิฉันนี่คือต้องถอยหลบไปข้างๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะให้พี่ตุ่นพาไปดูนะคะสิบขั้นตอนสวยด้วย BOBBI BROWN เดี๋ยวเชิญด้านนี้กันดีไหมคะพี่ตุ่นคะ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ นะก็คือ เริ่มต้นด้วยสกินแคร์นะคะ
สกินแคร์ค่ะ
ใช่ค่ะนะคะ
จาก ตรงไหนมีมีมีตัวไหนแนะนำคะพี่ตุ่นอาสำหรับคนที่ผิวมันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะสำหรับคนที่ผิวมันเลยนะคะ เราจะแนะนำเป็นไลน์ของ Hydrating นะคะ
ค่ะ ตัวนี้ใช่ไหม
เราจะมีส่วนผสมของคนผิวเอ่อมีเอ่อในส่วนของคนผิวมันด้วยคือ Hydrating Gel Cream เพราะจริงๆแล้วคนผิวมันก็สามารถที่จะขาดน้ำได้ด้วย
ค่ะ อ่า
ผิวขาดน้ำจะทำให้เราเวลาเราลงรองพื้นหรือแป้งก็ตามนะคะไม่สวยไม่เรียบเนียนนะคะหรือว่าการยืดหยุ่นเนี่ยไม่ดีพอนะเพราะฉะนั้นตัวบำรุงนะคะก็จะช่วยในเรื่องของการปกป้องและคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวที่ขาดน้ำด้วยนะอันนี้คือเป็น
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะอ่าตัวนี้ช่วยได้
ช่วยได้นะคะแนะนำ
ค่ะ ค่ะเรามาที่ step ที่สองนะคะนั่นก็คือในขั้นตอนของอะไรคะพี่ตุ่นคะ
การใช้ concealer corrector ค่ะ
ค่ะ
อะค่ะ BOBBI BROWN ให้ ความสำคัญกับขั้นตอนนี้มาก เพราะว่ามันเป็น
ค่ะ
Secret of the Universe เลยค่ะ
อันนะเป็น
คืออะไรกันแน่นะคะ
เป็นความลับเป็นความลับค่ะ
เป็นความลับของจักรวาล <laughs> BOBBI BROWN บอกว่าอย่างนั้นนะคะเพราะจริงๆแล้วเคล็ดลับที่จะทำให้ผู้หญิงแต่งหน้าที่สวยขึ้นคือ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
การปกปิดรอยคล้ำใต้ตานั่นเองอ่า
อ่าใช่แล้วค่ะ
พอเราไม่มีรอยคล้ำใต้ตาจึงทำให้การแต่งหน้าเราสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะ
ค่ะ
ดูสดชื่นขึ้นอย่างทันทีทันใดนะคะ เพราะฉะนั้น BOBBI BROWN ก็จะแนะนำให้ทุกลูกค้าผู้หญิงของ BOBBI BROWN ทุกคนใช่ค่ะใช้
นี่เลยใช่ไหมคะ
corrector ก่อนนะ
อ่า
corrector จะเป็นตัวปรับสีใต้ตาค่ะสำหรับคนที่มีใต้ตาค่อนข้างคล้ำมากนะคะ
ก็คือ รุ่นนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะอ่า
ใช่ค่ะ ปรับสีใต้ตาก่อน จากนั้นก็จะแล้วจึงจะใช้เป็นคอนซีลเลอร์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็คือ
ค่ะ
Creamy Kit Concealer นะคะ
ค่ะ
ปัดทับลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เซตตัวนะคะ จากนั้นตามด้วยแป้งนะคะทำให้คอนซีลเลอร์นั้นดูสวยนะคะ
ค่ะ
สดชื่นนะคะ แล้วก็เป็นธรรมชาติด้วย
ค่ะ ค่ะเดี๋ยว
มาถึง step ต่อไปค่ะ ก็คือการปรับผิวให้สวยนะคะ เรียบเนียนขึ้นโดยรองพื้นของ BOBBI BROWN นั่นเองนะคะ ซึ่งสูตรของรองพื้นเราก็จะมีหลายแบบนะคะ เหมาะกับทั้งสภาพผิวแล้วก็ไลฟ์สไตล์นะคะ
ค่ะอืมใช่ไหมคะอันนี้คือหมายถึงรองพื้น
ได้ค่ะ
อา
รองพื้นใช่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่ง BOBBI BROWN นะคะจะให้ความสำคัญของการกับการใช้รองพื้นมากๆ เนื่องจากว่าผู้หญิงไม่ใช่การใช้รองพื้นแค่ทำให้ผิวเรียบเนียนเท่านั้น
ค่ะ
ยังทำให้ผิวของผู้หญิงคนนั้นดูมีสไตล์มากยิ่งขึ้นด้วย
อา ใช่แล้ว
เราเป็นแบรนด์แรกนะคะที่แนะนำให้ลูกค้าใช้รองพื้นให้เข้ากับไลฟ์สไตล์เพราะฉะนั้นเราจึงมีรองพื้นหลายสูตร
ค่ะ ค่ะและสำหรับอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ชอบรองพื้นล่ะเรามีเอ่อ product ตัวไหนที่จะช่วยในการที่จะทำให้ผิวหน้าเนียนเรียบและดูเปล่งปลั่งขึ้นด้วยคะเหมือนใช้ครีมรองพื้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเรามีผลิตภัณฑ์อีกชิ้นหนึ่งค่ะเป็นตอนนี้เป็นค่อนข้างเป็นดาวเป็นเป็น
ค่ะ
five star ของเรา เลยอ่าใช่ค่ะ
Five star เลยนะกำลังป๊อปเลยตอนนี้
ตอนนี้กำลังป๊อปมากๆนะ
ค่ะ
in trend ด้วยนะคะเราเรียกว่า
ค่ะ
บี บี Cream ค่ะ
อ๋อค่ะ บี บี ครีมใช่เลยค่ะทางเลือกหนึ่งเลย
ค่ะ เราเป็นแบรนด์แรกนะคะที่ออก บี บี Cream ออกมาแล้วมีเฉดสีที่เข้ากับผิวธรรมชาติ
ค่ะ
ถึงทั้งหมดหกเฉดสีด้วยกัน
อ๋อปกติ บี บีครีมของของของหลากหลายแบรนด์เนี่ยก็คือจะมีสีเดียวถูกไหม
ครีม ถูกใช่ค่ะแล้วก็จะค่อนข้างสว่าง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอาจจะไม่ได้เหมาะกับ ผิวคนไทยสักเท่าไหร่หรือผิวคนที่มีผิวเหลืองมากๆหรือว่าผิวที่มีน้ำตาลมากๆอย่างตุ่นเป็นต้นเลยนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ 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 ค่ะ
บี บี ครีมของ BOBBI BROWN เราออกมาถึงห้า หกเฉดสีด้วยกันนะตอนนี้ใช่เพราะฉะนั้น
หกเฉดสีเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะน่าสนใจมาก
ใช่คุณสามารถเลือก บี บี ครีมให้เหมาะกับผิวคุณได้เลยนะคะ
ๆค่ะ
แล้วก็คุณสมบัติเด่นของ บี บี ครีมก็คือหนึ่งค่ะเขาเป็นทั้งบำรุงนะคะกันแดดนะคะแล้วก็มีสีที่ช่วยปรับผิวนะคะหรือรอยจ้ำแดงของผิวให้เรียบเนียนขึ้นและเล็กลงนะคะและรวมถึงเหมาะสำหรับคนที่เร่งรีบนะมีไลฟ์สไตล์ของการเร่งรีบนะแต่อยาก
ค่ะ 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 อ๋อใช่ ใช่
แต่งหน้าให้ผิวดูสดใส
แต่ก็ยังดูสดใสใช่ก็
อ่า
บีบีครีมก็คือเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ
สามารถ อีกทางเลือกหนึ่งที่เหมาะกับผู้หญิงสมัยใหม่นะคะใช้หรือจริงๆทุกเพศทุกวัยก็ใช้ได้
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
หนุ่มๆใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้ค่ะ
หนุ่มๆก็ใช้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะเรามีเฉดสีผิวค่อนข้างเยอะเหมาะกับหนุ่มๆด้วย
ค่ะ ค่ะมาถึงขั้นตอนที่สี่กันแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะในขั้นตอนของการลงแป้งนั่นเองใช่ไหมคะพี่ตุลเทคนิคการลงแป้งของ
ใช่ค่ะ
BOBBI BROWN นะคะให้แบบสาวๆได้เข้าใจง่ายๆนี่มียังไงบ้างคะ
ง่ายๆเลยค่ะหลังจากที่เราลงผลิตภัณฑ์ที่เป็นครีมแล้วก็คือคอนซีลเลอร์นะคะรองพื้นนะคะเราต้องเซตด้วยแป้งนะเพื่อทำให้ตัวแป้งเนี่ยเข้าไปเขาเรียกว่าซับความชุ่มชื้นหรือว่าซับความมันส่วนเกิน
ค่ะ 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 ซับความมันส่วนเกินอ้อผิวหน้าจะดูเรียบเนียนขึ้นเปล่งปลั่งขึ้น
นะแล้วทำให้ เรียบเนียนขึ้นเปล่งปลั่งแล้วก็สดใสขึ้นแล้วก็อย่างถ้าเกิดที่เทคนิคนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ผิวค่อนข้างมันนะคะสามารถลงแป้งบริเวณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
T-zone นะคะ
ค่ะ
ได้มากนิดหน่อยเพื่อช่วยซับความมันบริเวณนั้นนะคะ
อ๋อ ค่ะก็คือเราหลังจากที่ลงทั่วใบหน้าไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็ทับอีกรอบหนึ่ง
นี่รอบหนึ่งนะคะนะคะบริเวณ
ค่ะ
T-zone นะคะก็จะช่วยลดความมันระหว่างวัน
ค่ะ
ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เราเดินทางมาถึงขั้นตอนที่ห้ากันแล้วนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
สกินแคร์ไปแล้วใช่ปะ
ใช่
รองพื้นแล้วคอนซีลเลอร์แล้วตอนนี้ถึงขั้นตอนของการลงสีกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
เลอะแล้วใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งสีสันมีหลากหลายมากๆนะ
ทีนี้ step ที่ห้าของเรานะคะเราเริ่มต้นจากการปัดแก้มนะคะซึ่งปัดแก้ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
BOBBI BROWN เนี่ยคือโดยโดยเทคนิคคลาสสิกแล้วเราจะปัดสองแบบด้วยกันก็คือ
ค่ะ
ปัดแก้มโดยโทนสีธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วก็โทนสีที่เป็นโทนสีสดใสนะคะโทนสีธรรมชาติก็จะได้แก่โทนสีที่อมน้ำตาลอย่างนี้นะคะอ่าอย่างนี้นะคะ
ค่ะ โทนนี้ใช่ไหม ค่ะ
แบบนี้ใช่ค่ะในโทนสีแบบนี้เราเรียกว่าโทนสีธรรมชาติไม่ใช่มั้ง ประมาณนี้ใช่ค่ะนี่
อ๋อ นี่คือโทนสีธรรมชาติค่ะ
ธรรมชาติใช่ค่ะซึ่งเวลาเราเลือกเราจะเลือกจากสีปากนั้นด้านในอ่าเวลาปัดไปแล้วมันจะเข้ากับสีปากเราพอดีเลยค่ะเราถึงเรียกว่าเรียกอ่า
ค่ะ อ๋อ เทคนิคนิดนึง
ถึงเรียกว่าโทนสีธรรมชาติจากนั้นนะคะทีนี้ ไปถึงลิปสติกอ่าพร้อมแก้มนะก็ต้องเป็นลิปสติกนะคะเพื่อให้บริเวณสองบริเวณนี้เชื่อมกันเนื่องจากเป็นบริเวณที่ใกล้กันมากที่สุดอ่าฉะนั้นเราควรเลือกโทนสีแก้มกับโทนสีปากนะให้เป็นโทนที่โทนเดียวกันหรือโทนใกล้เคียงกันนั่นเองนะคะถ้าแก้มเป็นโทนชมพูปากก็ควรเป็นโทนสีชมพู
ค่ะ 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 โทนเดียวกันใกล้เคียงกันอ่า ค่ะ โทนชมพูเช่นเดียวกันก็มาถึง step ที่เจ็ดก็คือเป็นขั้นตอนของคิ้วนั่นเองใช่ไหมคะพี่ตุ๋น
ใช่ค่ะทีนี้สไตล์ของการตกแต่งคิ้วของ BOBBI BROWN คือเราจะไม่ใช้เทคนิคของการเขียนนะคะแต่เราจะเลือกสีอายแชโดว์ให้เข้ากับสีผมธรรมชาตินะคะตัวอย่างอย่างเช่นผมของตุ่นหน้าสีค่อนข้างเป็นสีบลอนด์นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกสีอายแชโดว์ให้เข้ากับสีผมธรรมชาติของเรา
ค่ะ ค่ะ กับสีผมของเรา
หรือสีผมที่ทำมา
ใกล้เคียงมากที่สุดเลย
ให้ใกล้เคียงมากที่สุดนะคะจากนั้นเราจะใช้แปรงนะคะเป็นตัวตกแต่งและเพิ่มสีเราเรียกวิธีการเพิ่มสีหรือเติมสีเข้าไปให้ดูเต็มขึ้นนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
สไตล์การเติมคิ้วหรือการตกแต่งคิ้วของเราคือสีคิ้วนั้นจะต้องเท่ากันตั้งแต่หัวคิ้วถึงหางคิ้ว
อ๋อ
เพื่อทำให้รูปหน้าเราอิ่มเต็มขึ้นนะคะและที่สำคัญทำให้เราดูเด็กด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ จริงปะ
จริงค่ะ
โอเค เดี๋ยวเทคนิคนี้ไปใช้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
จากนั้นพอเราเติมสีได้เต็มแล้วนะคะเราจะใช้ตัวเจลนะคะ
ค่ะ อ๋อ เป็นตัว
เป็นเจลปัดคิ้วนั่นเองนะคะเป็นตัวปัดนะคะเซตทำให้ขนคิ้วนั้นอยู่ทรงมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะเจลนี่คือเป็นสี
เป็นสีเลยใช่ค่ะค่ะ
สีน้ำตาลสีสีใกล้เคียงกับสีคิ้ว
สีคิ้วเลยนะคะเป็นการย้อมขนคิ้วหรือปรับสีของขนคิ้วนั้นให้ดูกลมกลืนกับสีอายแชโดว์ที่เราลงไปนั่นเอง
มากๆเลย ค่ะ ค่ะ ค่ะโอ้โห
ใช่ค่ะ
แค่นี้คุณคิ้วสวยได้รูปนะคะ แล้วก็ ยังดูเด็กขึ้นด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขั้นตอน
step ที่แปดแล้ว
step ที่แปดก็คือการได้ค่ะก็คือการ
ขออนุญาตวางไว้ จะดี
แต่งตานั่นเองเราแนะนำให้ใช้แค่สามสีนั่นเองนะคะ
สามสีง่ายๆคุณผู้ชมคะ
ท่องได้ง่ายๆเลยค่ะอ่อนกลางเข้มนะคะ
อ่อนกลางเข้มเอาเอาสีที่แบบใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะนะคะนี่การแต่งก็ไม่ยากเลยค่ะสีอ่อนลงทั่วเปลือกตา
สีอ่อนลงก่อนทั่วเปลือกตาเลย
อ่า ทั่วเปลือกตานะคะทั่วเปลือกตาสีกลางค่ะคือสีที่ทำให้ตาเรามีเงา
ค่ะ ค่ะ
หรือมีเขาเรียกว่าเป็น shadow นั่นเอง
ค่ะ
มีเงา มีมิติมากขึ้นเราจะทาตรงนี้ค่ะช่วงของกระบอกตาทั้งหมด
อ๋อ นี่คือสีกลาง
สีกลางใช่ค่ะทาแล้วพอลืมตามาปุ๊บต้องเห็นสีกลาง ถึงจะมีมิติ
อ๋อค่ะ
เหมือนของคุณออยว่าลืมตามาแล้วมีเห็นเงา
อืมมีมิติค่ะ
มีมิติใช่
สุดท้ายตามด้วย
สีเข้มค่ะ
สีเข้มที่สุดนะคะ
นะสีเข้มคือสีที่เราใช้เพื่อทาให้ชิดโคนขนตา
ค่ะ
เพื่อสร้างให้เกิดเหมือนเส้นอายไลเนอร์ทำให้โคนขนตาดูหนาขึ้น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ซึ่งซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเออเป็นวิธีคลาสสิกเราไม่มีเจลอายไลเนอร์เพราะเราก็เลยเลือกใช้ตัวนี้เป็นอายไลเนอร์แทนแต่เดี๋ยวนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ เรามีอายไลเนอร์แล้วนะคะ
นวัตกรรมใหม่นะคะเรามีเป็นเจลอายไลเนอร์อ่า
อ่า ค่ะ
ก็คือเป็นเจลชิ้นนี้นะคะ
เจ
ตัวเส้นนะคะเขียนง่ายลื่นนะคะและให้เส้นที่เป็นธรรมชาติสามารถแตะได้ชิดโคนขนตา
ค่ะ ค่ะ อ่า โดยวิธีเขียนก็คือเราใช้พู่กัน
ใช้อุปกรณ์นี้เองนะคะ
ใช่ไหมคะ มีอุปกรณ์เรื่องการเขียนตา
แบบนี้นะคะ
มีสองแบบ เอ๊ะ
ใช่ค่ะ
โอเค step สุดท้าย
step สุดท้ายคือ step ที่สิบก็คือ
นะคะ ในสิบขั้นตอนของความสวยฉบับเฉพาะของ BOBBI BROWN
ใช่ ผู้หญิงเนี่ย ดวงตาเป็นสิ่งที่สำคัญถูกไหมคะอ่าเป็นหน้าต่างของหัวใจที่เขาบอก
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ใช้สุภาษิตโบราณนิด
เพราะนั้นนะคะ เราเราเลยเน้นตาต้องต้องแบบสวยงามเป็นพิเศษ
ๆนะ เนี่ย สวยงามเพราะฉะนั้นจะทำให้ลูกตาสวยนะคะสมบูรณ์แบบได้เราก็ต้องมีมัสคาร่า
ค่ะ
step สุดท้าย
ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ
ก็คือการปัดมัสคาร่านั่นเองนะคะปัดมัสคาร่าทำให้ตาดูโดดเด่นนะสวยและสมบูรณ์แบบขึ้นแล้วก็ยังทำให้เราให้ทำให้ตาเราดู
ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนวันนี้เรียกได้ว่านะคะ
หวาน
เรานอกจากที่จะได้รู้ว่าต้องเริ่มต้นยังไงยังไงแล้วเนี่ย
ค่ะ
เรายังรู้เทคนิคอีกด้วย
ใช่
เทรนด์เมคอัพของ BOBBI BROWN ในปีนี้
ค่ะ
นะคะ ช่วง Fall Winter ที่จะถึงเนี่ยเทรนด์มาเป็นลักษณะยังไงบ้างคะ
ค่ะ ยังไงบ้างคอลเลคชันต่อไปนี้เราเรียกว่าคอลเลคชันของ
ค่ะ
Fall นะคะซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากแท่งช็อกโกแลตนะคะสีของช็อกโกแลตนั่นเองตอนที่เคที่โฮมส์นะคะแล้วก็
ค่ะ
BOBBI BROWN ร่วมทำงานด้วยกันนะคะแล้วก็ทานช็อกโกแลต
ค่ะ ค่ะ
อ่าใช่ค่ะ
อ๋อ เลยได้แรงบันดาลใจมาจากการทานช็อกโกแลต
แรงบันดาลใจมาจาก ใช่ซึ่งเป็นดาร์กช็อกโกแลตนั่นเองสีจะค่อนข้างข้น
ค่ะ ค่ะ
เข้มนะคะแต่ก็มีเสน่ห์อ่าก็เลยได้แรงบันดาลใจนั้นมาคิดค้นคอลเลกชันของ
ค่ะ ค่ะ
Fall นะคะก็คือ
ค่ะ
Rich Chocolate นั่นเองค่ะ
เป็น rich chocolate ก็คือในโทนที่เป็นสีช็อกโกแลตหลากหลายเฉดใช่ไหมคะพี่ตุล
ใช่ค่ะก็
ค่ะ ทุกท่านนะคะสามารถที่จะไป อัปเดตเทรนด์นี้นะคะที่ BOBBI BROWN Studio ได้ทุกสาขานะคะทั่วประเทศเลย
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะคะค่ะและในวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณพี่ตุ่น
ค่ะ
มาราตีนะคะ National Makeup Artist ของ BOBBI BROWN Studio ของเราที่มาแนะนำ สิบ Step นะ สิบ ขั้นตอนแต่งหน้าสวยแบบ BOBBI BROWN พร้อมทั้งเทคนิคและก็ Product ดีๆ พร้อมคอลเลกชันดีๆสำหรับ Fall and Winter นี้นะคะ
ค่ะ
ในวันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับ BOBBI BROWN ที่เราเอามาฝากในวันนี้นะครับแหมเรียกได้ว่าจุใจกันมากๆเลยนะครับ
ใช่ อืม
สิบขั้นตอนในการแต่งหน้าในการที่คุณผู้หญิงทุกคนเนี่ยจะสวยได้เนี่ยต้องมีสิบขั้นตอนนี้ห้ามขาดเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยววีคหน้าเราจะมาเจาะลึกกันอีก สิบ วิธีการเมคอัพสำหรับ อื้อหือเขาทำยังไงนะ
นี่ยังลึกไม่พอใช่ไหม
ใช่ยังลึกไม่พอยังมีเน้นกว่านี้อีกค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราจะได้ชมรายละเอียดกันยิ่งกว่านี้ค่ะ
แต่ช่วงหน้าห้ามพลาดเลยนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยมีเคล็ดลับการ Mix and Match เสื้อผ้ามาฝากกันด้วยจะเป็นเรื่องอะไรนั้นติดตามชมในช่วงของ
อ่า
Your Style Idea ครับ
ค่ะ
Fresh Lock England สวยลึกระดับเซลล์ผิว
ขอต้อนรับคุณสู่เส้นทางนายแบบนางแบบมืออาชีพ Model Course by Action Me The Model คอร์สเรียนเดินแบบมืออาชีพ สอนทักษะเกี่ยวกับนางแบบนายแบบ ไม่ว่าจะเป็นเดินแบบโพสท่าถ่ายแบบ และการเรียนทักษะและทักษะการแสดงเบื้องต้นสำหรับนายแบบนางแบบ ผู้ที่ต้องการนำความรู้ไปใช้ในสายงานแฟชั่น การประกวดต่างๆ รวมถึงการ casting งานสายแฟชั่น รับจำนวนจำกัด สิบ คนต่อคอร์สเท่านั้น พิเศษ รับสอนคอร์สส่วนตัวเรียนตัวต่อตัว หรือกลุ่มเล็กแบบจัดเอง แบบถึงสถานที่ สอบถามโทร ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า ห้า สาม Model Course by Action Me The Model เราคือมืออาชีพ
Inside outside never stop. I'm walking like a cat on the catwalk, and everybody stares at me tonight. Moving in my sexy clothes, show me what I got. Inside outside never stop. Inside outside never stop. Never stop. So baby, it might be frustrating to watch my body moving slowly on the catwalk. And maybe, maybe you are waiting for me to give you so much more satisfaction. I look just like an angel. The world is at my feet. So use the imagination, 'cause I like it.